เข้าใจ เข้าใจสำเร็จแล้ว ปัจจุบัน host ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพลังงานว่างเปล่าแล้ว อะไรเนี่ย ข้าแค่กำลังทดสอบมันเฉยๆ ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะตอบสนองต่อพลังของข้าได้จริงๆ นี่มัน นี่มันอะไรเนี่ย พลังงานแบบนี้มัน ท่านผู้นำ นี่มันอะไรกันเนี่ย ถ้าเจ้าลิงบ้าหลัววู่ฉิง รู้ว่าผู้ชายคนนี้สามารถเข้าใจอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าได้อย่างง่ายดายแล้วก็ ใครจะไปคิดว่าเขาจะทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้ ผู้เฒ่าชิงหลิน เสาส่งกำลังไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม การทำงานของเสา teleport ไม่มีปัญหา ข้าเชื่อว่าพวกเขามาถึงนิกายปีศาจสวรรค์แล้วนะ เอ๊ะ นั่นอะไรเนี่ย ไงทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะ อึกว้า ว้าเอ้ยอะไรเนี่ย อ้า ว้า ท่านผู้นำ ท่านกำลังเล่นอะไรอยู่นะ พวกเจ้า พวกเจ้าเห็นท่านผู้นำไหม เย้ยหลบเร็วเข้า จะชนแล้ว เอ๊ะ ไม่นะ มุมนี้มัน อึก เออ อึกโอ้ย จอดพื้นอย่างปลอดภัย เฮ้ย พลังแห่งความว่างเปล่า มันใช้ยากมากกว่าที่ข้าคิดไว้อีกนะเนี่ย ดูเหมือนว่าตอนนี้ข้าสามารถเคลื่อนที่ได้ในระยะเพียงไม่กี่สิบเมตรเท่านั้น ถ้าจะต้องเชี่ยวชาญ เรื่องนี้อาจจะต้องฝึกฝนนิดหน่อย ท่านผู้นำ มือของท่าน จะไม่เอาออกอย่างนั้นหรอ เอ๊ะ เออหือเต็มคาราเบล มันจ้าเสือเกินไม่เห็นอะไรเลย อึกเอาข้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 าผิดไปแล้วนี่เป็นอุบัติเหตุนะข้าไม่ได้ตั้งใจนะ หืม แค่คำขอโทษหรอ ท่านผู้นำเอาเปรียบข้าจังเลยนะ เอ๋เอาเปรียบงั้นเหรอ เจ้าควรแสดงคำขอโทษด้วยการกระทำที่แท้จริงสิ เอ๊ะ การกระทำที่แท้จริง เชี่ยแล้วไง ไอสังหารของเมีย กลับไปข้าต้องโดนเฉือนแน่ เออ ข้า ข้าไม่เอาอ่ะ ข้าต้องรีบกลับบ้านแล้ว ไว้คุยกันวันหลังนะ เอ๊ะ เฮ้ นี่ ใช่แล้วล่ะ พระแม่แห่งตะวันตก โปรดจะพูดถึงเรื่องของเทพปีศาจเข้าใจไหม งั้นข้าไปก่อนละ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรนะ ข้าไม่สวย ไม่ดึงดูดในสายตาผู้ชายคนนี้เลยงั้นหรอ คุณทำให้ราชินีมารดาแห่งตะวันตก ตกตะลึง รางวัลการ์ดทักษะร่างเงา การ์ดทักษะร่างเงาสามารถสร้างเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองได้ มีผลสามชั่วโมง เมื่อใช้แล้วการ์ดทักษะจะหมดอายุ เอ๊ะ ข้าทำให้นางตกใจตอนไหนแล้วเนี่ย โฮส มันคือตอนที่ท่านจับตรงนั้นของพระแม่แห่งตะวันตก อะ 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 อืม เข้าใจแล้ว แต่ว่าความรู้สึกตรงนั้นมัน ความรู้สึกตรงนั้นนุ่มนิ่มแบบนั้น รู้สึกดีมากเลย ตัดภาพมาที่สำนักมารสวรรค์ จักรพรรดิดีๆ นี่ก็ผ่านไปนานมากแล้ว นับตั้งแต่ผู้นำเข้าไป หรือว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่านะสามี เจ้ากลับมาแล้ว อืม เมียจ๋า ข้ากลับมาแล้ว เสา teleport เป็นเยี่ยงไรบ้าง อืม มันสมบูรณ์แบบแล้วก็แร่คริสตัลที่ถูกใช้งานก็ลดลงจาก เก้าร้อย เหลือ สามร้อย ดีแล้วล่ะ วิธีนี้เราสามารถประหยัดแร่คริสตัลดิบได้เยอะมาก โอ้ใช่ ข้ามีอะไรบางอย่างที่จะบอกเจ้า อะ อะไรบางอย่างอย่างนั้นหรอ ยุย อิจฉา อิจฉา อิจฉาเป็นบ้าเลย เอ๊ะ เออ ตรงนี้คงไม่สะดวก แค่แยกกันเพียงแป๊บเดียวก็ทำให้หัวใจข้าฟูมฟายแล้ว กลับห้องไปคุยกันเถอะ เมียจ๋า ปปล่อยข้านะ หนิงเทียน เอาล่ะ กลับห้องกันดีกว่า ว้าวสุดยอดไปเลย ตามที่คาดเลย ผู้นำ ผู้นำเขาเป็นผู้ชายที่มีความเป็นชายอย่างยิ่ง ก็อิจฉาจักรพรรดินีจริงๆเลย จักรพรรดินีน่าจะมีความสุขมาก ว้าว กลกลางวันแสกๆแบบนี้ จะเจ้าจะทำอะไรนะ่ะ มันเป็นเพียงแค่เรื่องทางการเท่านั้น เรื่องอะไร เรื่องอะไรหรอ เดเดี๋ยวก่อนสิ เจ้าไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันก็ได้ ไม่เป็นไร ข้ารีบนะ เออ บ้านตัวเองนี่ก็ยังสบายเหมือนเดิม เอ๋ อี นี่แน่ เออเออเจ็บเออ เมียจ๋า ข้าพักผ่อนสักพักไม่ได้หรอ บอกข้ามาว่าเรื่องทางการของเจ้าคืออะไร อย่าเสียเวลาเลย ขณะที่ข้ากำลังตรวจสอบเสถียรภาพของอาเรการ teleport ของเสาส่งสัญญาณกับพระแม่แห่งตะวันตก เราก็พบกับเทพปีศาจ เอ๊ะ เทพปีศาจเหรอ เจ้าไม่เป็นอะไรนะ ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ เออ <laughs> ไม่ต้องกังวลนะเมียจ๋า ข้ากลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว แม้ว่าอาณาจักรวิญญาณสวรรค์นั้นจะมีขนาดเล็ก แต่ก็เป็นอาณาจักรวิญญาณเพียงแห่งเดียวในเก้าอาณาจักรที่มนุษย์อาศัยอยู่ทั้งหมด หากเทพปีศาจต้องการเข้าสู่ดินแดนวิญญาณสวรรค์ สิ่งมีชีวิตผู้ทรงพลังของเผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่ยอมให้เข้าเข้าไปได้ง่ายๆ หรือว่า จะเป็นไปได้ไหมว่าจะมีคนตั้งใจเปิดเส้นทางนี้โดยตั้งใจน่ะ เอาเลยครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องนี้ก็ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่นะผมใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองนะครับผมที่สำคัญใครที่อยากอ่านก่อนใครนั้นเหมือนเดิมนะครับผมก็ทิ้งชื่ออ่า ทิ้งชื่อเรื่องไว้ใต้ description แล้วเดี๋ยวผมก็มีทาง English นะครับก็สำหรับคนทำก็อย่าลืมไปกดสนับสนุนเขากันด้วยนะครับใต้ description เลยนะครับเอาละนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันครับผม let's go.